สวัสดีจ้า มาเบิ่งนำกันพัสดุสองกล่อง มาฮอดมื้อนี้จ้า มาจากสเปนเนาะจ้าเนาะ ว่าได้หยังมากินแหน่ ใบมะกรูด กับบักหุ่ง ป๊าด บักหุ่ง บักหุ่งงามงาม บักหุ่งจ้า บักหุ่ง งามคักกับใบมะกรูด สองลังจ้ะ สองลัง ลังที่สอง ลังที่สองกับใบมะกรูดกับบักหุ่ง <laughs> ถืกใจค่ะ คนกินบักหุ่ง <laughs> คนกินตำบักหุ่ง พี่ใบมะกรูด โอ้ย ใบมะกรูดกับบักหุ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อน้องนัด งามคักบักหุ่ง ป๊าด บักหุ่งแหม พู้นน่ะ ตัวหน่วยงามๆ ถ้าอยากได้ทักมา <laughs> โอ้ย สุดยอด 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 พู้นน่ะ งามคัก ตัวหน่วยพอดี อืม บักหุ่ง บักหุ่ง ขอบคุณที่ติดตามด้วยจ้า สวัสดีจ้า